โอเคครับผม พบกับผม เจด Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ วันนี้มาอยู่ ที่ทำงานของผมนี่แหละ แต่วันนี้ผมจะไปกับพี่ชายของผมนะครับ ไป กินเลี้ยง น่าจะมีหมูกระทะอะไรด้วยนะครับ พี่ชายมารับนะครับ เอารถนี้มา พี่ชายมารับ เอารถนี้มา นี่ครับ บี เอ็ม พี่ชายผมโคตรน่ารักเลย <laughs> โอเคครับ ติดตามต่อไปตอนที่เดินทางนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
มีหยัง
ตอนนี้เตรียมเดินทางนะครับ เตรียมเดินทางนะครับ
เอ๊ะมันดัง
เตรียมเดินทางไปบ้านนะครับผม
ไม่ถนัดเลยได้ยินไม่ถนัดเลยอ่ะ
อ๋อทาทุเรียน
อะไรนะ
บ้านพี่ชายนะครับผม
เฮ็ดหยังเนี่ย
ดูในรถเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
เฮ็ดหยัง
ตอนนี้ก็กล้องก็เปิดอยู่เนี่ย
อิหยัง
นั่งซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้าเหรอ
เออ
เป็นไงครับ คุยกับเมีย
นิ่มค่ะ
คุยกับเมีย เป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะเมียอารมณ์ดีก็โอเคแล้ว เห็นหน้าเมียแล้วเมียอารมณ์ดีก็โอเค
โอ้โห
แค่นี้แหละ ไม่ได้ เป็นห่วงว่าเมียจะอารมณ์ดีไหมแค่นั้นเอง
สุดยอดเลย
เมียทิ้งไปแล้วนี่ไม่ใช่มึงทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมเหรอ
อืมเขาไม่เอาแหละ
อ๋อ มันเอาผมอยู่
เขาไม่เอาเขาหนีไปแล้วมึงไม่รู้ตัวเอง
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันเอาผม
หลักความเป็นจริงอ่ะเขาทิ้งไปแล้ว
มันไม่เอาผมแต่มันเอาตังค์ผมไง
โอ้โห เออใช่ถูก
เออจัดไปนะ
เขาทิ้งไป แต่เจ็ดไม่รู้ตัวเอง
นี่ครับ ยูเทิร์นอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอสาวๆกันอีกที่หนึ่งนะครับผม
ครับเรานั่งซีรีส์เจ็ดเอ้ยซีรีส์ห้าไปหาสาวๆนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ความบันเทิงเจ็ด Channel
เลยกินเที่ยวอยู่ตลอดใช่ไหม
เออเร็วกินเที่ยว
อ๋อ เออเลียวกินเที่ยวด้วย
เร็วกินเที่ยวนะ
โอเคจัดไปนะครับผม
นี่ถ้าเมียไม่อยู่นี่ไปแล้วครับ อ้อมใหญ่อ้อมน้อยอ้อมน้อย
มีอมหน่อยด้วย
นี่
โอเคครับ ตอนนี้ได้ มาถึงหน้าป้อมยาม
ปรึกษาครับ
พฤกษานะครับ หมู่บ้านพฤกษา
หมู่บ้านปรึกษาครับ
บ้านพี่ชาย
เรามีปาร์ตี้ครับ วันนี้เราปาร์ตี้กัน
เข้าไปถึงนี่ต้องมีปาร์ตี้แน่นอนนะครับผม
ความหวังของเจก็คือเมียใหม่นะครับ
ฮะมีเมียใหม่ด้วย
มีเมียใหม่ไปเลยถ้าเขาเอามึงอ่ะ
<laughs> หาเมียตรงไหนเนาะ
เออพื้นที่นี่แหละมึงลองมายืนอยู่บ้านหลังนี้สักพักหนึ่งก็มีคนมา ยามยามมาก่อนเลยน้องมาทำอะไร
<laughs>
แต่เขายังไม่ขายนะจริงๆเขาน่าจะขายได้แล้วนะ ทำไมวะ มาทำให้หน้าหมู่บ้านล้าง แต่เพิ่งไปสร้างความเจริญอยู่ข้างในลึกๆนี่เป็นแค่งงมากเลย เป็นความคิดแบบไหนที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจนะ ในตรงนี้เขาเดินออกกำลังกายกัน วิ่งปั่นจักรยาน นะครับโอ้โหกล้องนี้ดีมากเลยครับ
เราอ่ะจะเก็บเงินไปเรียน
นี่ต้องเปิดแฟลชเลย
เราอยากเป็นแอร์โฮสเตส
ชัดมาก
เธอเป็นคนน่ารัก
เขาเปรี้ยวทิ้ง
ผมไม่อาจละสายตาไปที่อื่นเลย
โอเค เนี่ยตอนนี้พร้อมเลยนะ
เธอเป็นคนเดียวที่ผมอยากจะปกป้องดูแล ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ผมจะไปอยู่เคียงข้างเธอ
ถึงแล้ว ยัง
นู่นดูเขาปาร์ตี้กันอยู่เนอะ
ยัง
ใส่กับพริบเลย
ไฟวุบไม่ปุ๊บไม่ปุ๊บไม่
เอาไปกับพูแม่แม่นู่นเหรอ ไปกับพูแม่แม่นู่นเหรอ
แต่ไม่อยากมันไม่มานะแปลกนะ โอ้โหเมียกูมาเจอขนาดนี้ยังบอกว่าไม่รู้อีก
เอาแล้วส่งของใครเนี่ย
บ้าน
พี่สิงห์เหรอ โอเคครับติดตามต่อต่อไปดูนะครับผม นี่ครับมาถึงแล้วครับผม บ้านพี่ชายผมเอง ข้างบนนู่นนะข้างบนนู่นนี่แหละคือ สันสวรรค์ของเราแน่นอนนะครับผม
เอากระมังลงมาด้วยเลยอ่ะ
ถืออะไรอ่ะ
เจ็ดปิดปิดนั่นหน่อย
ติ๊กโอ้โหมีติ๊กด้วยโอเคครับผมซื้อคนของแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> สวัสดีครับเจชินเจชินสวัสดีครับ โอ้แม่ถ่ายด้วยแม่ถ่ายด้วย โอเคครับตอนนี้ <laughs> ได้เวลาขึ้นข้างบนนะครับผม นะพี่วุฒิขึ้นไปสิ ไป ให้ผมขึ้นไปก่อนเหรอ ขึ้นยังไงวะโอ้โห ผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งโคตรชันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่โคตรชันเลย แต่ละชั้นนะครับผม ไปขึ้นไปกัน
ไอ้ลูกี้อยู่ไหนวะที่เขาให้มารดน้ำต้นไม้นี่คือรถข้างบนนะ
อึ๊บ อึ๊บ มาพี่อุ๊ดขึ้นมาขึ้นมาลูก เอ้ย สวัสดีครับสาว
คนสวยนะ
ซื้อน้ำออกมากินสิ
ๆเป็นไงอร่อย
วันนี้ช่องอ๋อช่องเจ็ด Channel ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไปใส่เสื้อผ้าใครมา
อร่อยไหมครับ
ฮะ
เสื้อผ้าของที่โรงเรียน
อันนี้อันนี้เจดนะครับ
มีครบคณะ
เจด โสด โสดสัตว์ อ่ะไปแนะนำให้นิ่ม เออก็ต้องควรตายแล้วป่ะ
รักเมียมากเลยเหรอ
ไม่ตื่นเต้น
ฮะรักเมียมากเหรอ โอ้โหใส่เลยใส่เลยใส่เลย โอ้ใส่เลยพี่
ให้หอมให้กัด
เป็นไงสดชื่นเลยไหม
นี่ฮะนี่แหละ เจ็บไม่ออกเลยไง
เออสด สงสัยจะ
ไม่มีไม่มีความผิดนะมีเหรอ
อันนี้ก็ กินหมูกระทะกันนะครับผม
ไอ้แจ็คทำไมไม่มาไม่รู้
อันนี้นะสภาพกุ้ง
อะไรนะน้อง
ไม่รู้ไม่รู้
ฮะ
อะไรนะ
สวัสดีครับ ช่องเจ็ด Channel นะ
เสื้อทหารให้มันใส่ได้ครึ่งนมครึ่งนมอยู่
น้องได้กินอะไรครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
นี่แหละ
อาหารว่าง
อาหารว่าง
ใช่
โอ้ไม่ว่างหรอกน้องรอหมูสุกใช่ไหม
ฮะ
เอาเด็กออกแก้วมาเด็ก
เอาแล้วแก้วมาจากไหนอีกล่ะ เนี่ยอันนี้แก๊งหนึ่งนะครับผม
เอามา ลงไปแม่งได้กระมังกุ้งมาเด็ก แก้วยังไงอ่ะ
อยู่บ้านพี่ชายนะครับผมอยู่บ้านพี่ชาย
กูไม่ใช่พี่มึง
เอา
ไม่ไหว
<laughs> ตลกดีเนาะ
สวัสดีค่ะคุณลูกโอ้โห ทำไมไปเอาเสื้อผ้าใครมาใส่เนี่ย
ตอนนี้ได้เวลาเติมถ่านนะครับเติมถ่าน
มาแล้วมาเอฟไฟครับ
โอ้ยคนกระมงเลย ใช่ไหมเจ๊
ของจริงของแท้แน่นอน เอาเอาเอาน้ำแข็งมาใส่ให้หน่อย
อ่า
หาสิ
ทานมันหมดนะครับผม
อยู่ที่รถไงที่ขนมาไง
นู่นนะนนอีกเตาหนึ่งยังไม่ได้ ยัง
ไอ้เหี้ยนี่ก็เอาแต่บรรยากาศอย่างเดียวเลยไม่ช่วยเลย เจสแนลเนี่ย
<laughs> ช่วยอยู่ช่วยอยู่เมื่อกี้ ช่วยฐานให้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ บอกคนที่มันอาบไปหน่อยเดี๋ยวเราตีกำแพงปุ๊บ
อันนี้คนอะไรเนี่ย
อบไปการอบ
นั่งเล่นมือถือเฉยเลยเนี่ย โอ้ยบอ ฐานเริ่มติดแล้วนะครับผม ช่วยกันเป่า ลมแรง
พอเจ๊บอกที่หลังกินอยู่บ้านก็ได้
โอเคครับติดตามต่อไปนะครับผม
อันนี้ย่าเขาทาง
อุ้ยอ่ะใครจะกิน
เออย่างเลยไม่เป็นไรก็กุ้งเผาไง
อันนี้อันนี้ผู้สาวนะครับผม ผู้สาว อันนี้เป็นพม่านะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ก็เนี่ยดูจากเสื้อ
เพราะว่าอะไรเล่นมุกหน่อยดิเพราะว่า ยัง
อ๋อเป็นย่างกุ้งไง
เพราะว่าเพราะว่า
ย่างกุ้งก็เป็นพม่าไง พี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เห็นก็ เพิ่งรู้เพิ่งรู้
อันนี้พี่กินไปกี่ตัว
อันนี้แก้วไหนเนี่ยของใครแก้ว
ไม่มีกุ้ง
พี่กินไปพี่กินไป
เธอก็พูดไปเลยว่าผู้หญิงคนนี้คนที่ผมชอบ
อ๋อชอบคนนี้เหรอชอบคนเดียวกันกับเจดนะเจดก็นั่งมองอยู่เนี่ย
พี่เอาอันไหนก็เอาไป เฮ้ยอะไรเป็นอย่างนี้
ผมอีกแล้ว ตามหลักนะเออโอเคไปปั๊มเลย โอเคครับตอนนี้ก็ ยังกินกันอยู่นะครับผม
เอามาสามสี่ใบด้วยจ้าให้ลูกเห็นนี่แล้วเหรอทำไมเขาร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่แย่งของนะ ของนี่ลูกห้ามเห็นด้วยเหรอ โอ้โห
กินกันอะไรมา
มีหน้าทำทางเดินมาจากหน้าต่าง
สาวเยอะนะครับ
ปีนหน้าต่าง
นี่ก็เจ๊ของเราเจ๊ชิ้นนะครับผม สุดยอด น่ารักที่สุดแล้ว
พูดอีกก็ถูกอีก
เมื่อกี้โมโหหัวเลยนะ
โอ้โห
ยิ้มเลยยิ้มดูสองนิ้วเลย เมื่อกี้โมโหเล่นๆใช่ป่ะ
นี่ฮะ
ร้อนมันกินได้ไงเรา
ยกออกมาไม่ต้องยก
โอ้ เยอะขนาดนี้หมูกระทะสี่ชุดเหรอ
โอ้เอาทานไปสิ
โอ้ เดี๋ยวก็ให้นะเกี่ยวกัน ก็มึงอยู่มึงไม่ตื่นเหรอ น้องตัวเขาอะ ย่างเตาไปแล้วเนี่ยเยอะ เบ้ เหล้าลูกเก้ไปซื้อที่เจยานะ
โอเคนะครับ ก็นั่งกินไปกันเรื่อยๆนะครับผม
อันนี้ต้นไม้นี่ที่ดุกกี้มาดูแลให้ตอนนี้ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่มีอะไรมากนะครับผม
<laughs> ดุกกี้ดีมากเลย
ผมก็ขอจบคลิป
ได้มารดน้ำทุกวันเลยนะต้มก็บอกรู้ว่าไปรดน้ำเขาทุกวันเลย
เพียงการเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
ไอสัตว์ข้างบนตายหมด
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
มีการขอกุญแจมาด้วย ไม่ขอกุญแจ